สวัสดีครับทุกท่านครับ มาพบกันยามเช้านี้กับพี่กบอีกแล้วนะครับ พาชมบรรยากาศนะครับ ในสวนยามเช้านะครับ อืมนะตอนนี้อันนี้ทุเรียนก็กำลังจะครบหนึ่งปีพอดีนะนะอันติหมอนทองนะครับ เนี่ย กำลังจะครบหนึ่งปีนะครบวันที่ยี่สิบสามนี้นะยี่สิบสามมกรานี้ก็ครบหนึ่งปีนะครับ พี่กบเอาไซส์ขนาดกลางนะฮะไม่เล็กไม่ใหญ่นะครับ มาปลูกนะครับ ก็เป็นหมอนทองแล้วก็ไม่ได้ยกโคกนะไม่ได้ยกโคก เช้าเช้าอากาศสดชื่นมากเลยที่สวนพี่กบนะ บรรยากาศเนี่ย เป็น สิ่งที่พี่กบชอบมากนะพี่กบเดินทางไปที่ไหนยังไงเนี่ยพี่กบชอบมองบรรยากาศแต่ส่วนใหญ่บรรยากาศที่เห็นที่เราเห็น ทั่วไปนะเป็นบรรยากาศธรรมชาตินะคือส่วนใหญ่ที่เราเคยไปพักไปอะไรต่างๆเนี่ยนะครับ ก็จะเป็นบรรยากาศที่มันมีธรรมชาตินะ มา แทรกให้เราได้เห็นแต่ว่าในสวนพี่กบทั้งหมดเนี่ยพี่กบสร้างเองหมดเลย พี่กบสร้างบรรยากาศเองหมดเลยนะเพื่อนครับ นี่ฮะอย่างที่เห็นอยู่เนี่ยต้นไม้ที่เห็นริบๆอยู่นู่นนะครับพี่กบปลูกเองเมื่อยี่สิบกว่าปีที่แล้วที่มันต่ำมันปลูกอะไรได้ไม่ค่อยดีตอนนั้นสมัยก่อนเนี่ยพี่กบเอง ไม่รู้ว่าทุเรียนมันชอบที่ต่ำๆอ่าก็ทำได้นะสามารถปลูกได้ถ้าเราขุดร่องขุดอะไรตอนนั้นไม่มีความรู้ก็เลยไม่ปลูกทุเรียนแล้วก็ เราก็ไม่ได้อยู่ที่นี่นะซื้อที่แล้วก็ ปลูกต้นไม้ทิ้งไว้แล้วไปทำงานอื่นนะครับก็เพิ่งมาอยู่ได้ประมาณ ห้าปีที่ผ่านมานะครับมาอยู่แล้วก็มาเติมค่อยๆสร้างประกบถึงปลูกทุเรียนช้าอ่าเพราะว่าความไม่รู้ความไม่เข้าใจความไม่พร้อมบางอย่างนะฮะ ยังไม่มีความมั่นใจว่าเราจะปลูกทุเรียนได้อะไรยังไงนะพอมามีสื่อมีอะไรต่างๆเนี่ยพี่กบก็เลย ก็มาปลูกทุเรียนนะครับปัจจุบันนี้ก็มาปลูกทุเรียนเอ่อ ก็มีทั้งนะสองปีครึ่งนะหนึ่งปีครึ่งปีเดียวอะไรเงี้ยนะก็มีแบบนี้ อ่าแล้วทีนี้ปลูกทุเรียนของพี่กบเองก็ไม่ได้ปลูกเยอะนะเดี๋ยวพี่กบพาไปดูจุดนู้น พี่กบปลูกแบบ อ่าค่อยๆปลูกทีละโซนทีละล็อกทีละโซนตามความพร้อมนะของทุนเราของอะไรต่างๆนะค่อยทำค่อยเป็นค่อยไปแล้วก็คิดว่า อ่าตอนที่ยังไม่ปลูกนะพี่กบก็มองว่าทุเรียนเป็นพืชที่น่าสนใจ แล้วเราจะมา เขาเรียกว่าอยู่ในวงการทุเรียนยังไงพี่กบก็เดินนะครับเข้าไปเจอชาวบ้านแถวๆนี้ใครที่มีสวนทุเรียนพี่กบก็เข้าไปทำคลิป เข้าไปทำคลิปเข้าไปสัมภาษณ์เข้าไปสอบถามปรึกษาเขาผู้รู้นะเมื่อประมาณ สี่ห้า ปีที่แล้วนะพี่กบก็เริ่มนะคุยเรื่องตรงนี้นะครับเพื่อนๆนะครับใครที่ฟังพี่กบอาจจะเออ background ที่มาที่ไปพี่กบนะฮะเริ่มมายังไงพี่กบเนี่ยมาอยู่ในสวนนี้คิดว่าเอ้ยเราจะทำอะไรนะแล้วก็ บนพื้นดินตรงนี้เราก็ไม่มีทุนพัฒนามากนักเรามาแทบจะมือเปล่าเลยตอนที่กลับมาอยู่ที่นี่นะครับ ก็เราจะเริ่มต้นยังไงพี่กบมองว่าเรื่องทุเรียนนั้นตอนนั้น แจ็คหม่าเนี่ยเขามีการขายทุเรียนผ่านออนไลน์ผ่านเว็บไซต์อาลีบาบา แล้วเขาสามารถขายทุเรียนไทยนะในเวลาแค่หนึ่งนาทีเขาได้เป็นล้านลูกเลยเมื่อห้าปีที่แล้วเคยมีข่าวพี่กบได้ยินข่าวนี้มาก็หูผึ่งเลยโอ้โหว่าทุเรียนมาแน่ๆนะทุเรียนมาแน่ๆนะครับแต่ตอนนั้นก็ยังไม่มีทุนอยู่ดีนะครับ ยังไม่มีทุนปลูกก็เอ๊ะทำยังไงครับงั้นเราก็ต้อง เอาเรื่องราวทุเรียนเนี่ยสื่อออกไปให้เพื่อนๆได้ดูได้ชมได้เห็นนะครับก็นะเดินทางไปรีวิวสวนทุเรียนหลายๆท่านนะครับเอ่อโอ้โหคลิปแรกๆนะเพื่อนๆไม่มีอะไรเลยนะฮะลงครั้งหนึ่งนะฮะมีคนดูสี่ห้าหมื่นนะคลิปทุเรียนนะต้นทุเรียนนะครับ เอ่อคนดูคลิปสองคลิปลงแค่เมื่อห้าหกปีที่แล้วนะลงหนึ่งคลิปคนดูสี่ห้าหมื่นนะฮะโอ้โหเมื่อก่อนนะเมื่อห้าหกปีที่แล้วนะมีมีมีคลิปเดี๋ยวผมจะแทรกผมจะเอาคลิปเก่าๆมาลงไว้นะครับให้เพื่อนๆดูใต้ลิงก์นี้นะใครที่อยากจะดูคลิปเก่าๆนะเมื่อก่อนคนแบบโอ้โหผมเห็นนะว่าเฮ้ยคนสนใจเรื่องทุเรียน ผมก็เลยทำคลิปเรื่องทุเรียนแล้วมองว่าเฮ้ยเรายังไม่มีทุเรียนไม่เป็นไร เราก็อาจจะมี ช่วยชาวสวนได้นะบ้างหรือทำให้เขาเรียกว่าเออเป็น ช่องทางหนึ่งที่อาจจะขายทุเรียนอะไรต่อไปนะครับ ก็พี่กบก็เริ่มเริ่มทำช่องนะแล้วก็เริ่มเดินเรื่องของ ต้นทุเรียนนะใครที่ติดตามพี่กบมาตั้งแรกรู้ดีนะครับผมว่าเพื่อนๆหลายคนเนี่ยนะครับ รู้ดีเลยนะอ่าเคยติดตามมาเคยเห็นนะครับอ่าเคยเห็น อันนี้กบพิกุลเพิ่งเปลี่ยนต้นนะครับอ่าก็เริ่มโตแล้วนะครับอันนี้ก็ กบชายน้ำนะครับเนี่ยกบชายน้ำหมดเลยตรงนี้ ก็เลย คิดว่าเอ๊ะนะครับ วงการทุเรียนเนี่ยน่าสนใจตอนนั้นกำลังบูมมากเลยเมื่อ สี่ห้า ปีที่แล้วทุเรียนแพงนะหลักร้อยขึ้นนะครับทุเรียนราคาราคาหลักร้อยขึ้นแล้วฮะ นะอันนี้ก็คือเป็นพื้นฐานดั้งเดิมนะแต่วันนี้พี่กบจะมาคุยเนี่ยจริงๆแล้วฮะไม่ได้เล่าประวัติหรือเล่าประสบการณ์เรื่องการทำคลิปอย่างเดียวนะครับ พี่กบจะมา พูดถึงทำอย่างไรครับ เราไม่ต้องรอตลาด เพื่อนๆที่ทำสวนทุเรียนนะ ถ้าเรา ทำงานหนักเพิ่มขึ้นอีกเรื่องหนึ่ง เรื่องการตลาด อันนี้คือผมว่าคนทุกคนนะที่ฟังที่ดูคลิปพี่กบนะชาวสวนทุเรียนไม่ทุกคนหรอกที่มาดู มีบางคนเท่านั้นที่ นะติดตามพี่กบแล้วก็ดูคลิปพี่กบจนจนจบ อ่าบางคนดูฮะแต่ไม่จบ บางคนเลื่อนผ่านเลื่อนผ่านไม่จบ ผมมาอยู่ตรงนี้เริ่มต้นจากผมไม่มีต้นทุเรียนแม้แต่ต้นเดียว พี่กบก็ได้สร้างนะฮะ อะไรที่เกี่ยวข้องกับทุเรียนผ่านมา สามสี่ ปี ห้า ปีนี้นะพอสมควร มีส่วนกระทบมีผลกระทบ ต่อ ผู้คน พี่กบว่ามากมายเหมือนกัน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรต่ออะไรความรู้ต่างๆบางความรู้ผมว่าหลายๆท่านก็ได้ความรู้จากเริ่มต้นจากคลิปพี่กบเนี่ยแหละ นะ รวมทั้งผู้คนที่เข้ามาเกี่ยวข้องกับพี่กบหลายคนก็ ประสบความสำเร็จ นะฮะ ร่ำรวยมีเงินมีทองมีหน้ามีตาหลายคนก็ได้นะ จากความรู้ที่กบทำคลิปแบบโง่ๆแบบบ้านๆนี่แหละ นะสไตล์แบบพี่กบเนี่ยแหละง่ายๆนะครับ อ่า แต่วันนี้อยากจะ พูดถึงว่า ทีนี้ถ้าเราจะปลูกทุเรียนนะครับ ส่วนใหญ่ผมว่าคนปลูกทุเรียนน่ะเนื้อที่อย่างเขาประมาณนี้แหละแบบพี่กบนะมีประมาณสักห้าไร่สิบไร่นะบางทีก็ห้าไร่อย่างพี่กบก็มีแค่ประมาณสักไม่เกินห้าไร่เนาะ เพราะว่ามันจริงๆที่มันมากกว่านั้นแต่ว่ามันปลูกอย่างอื่นด้วยเนาะ เฉพาะทุเรียนเนื้อที่ไม่น่าจะเกินห้าไร่นะครับ เอ่อประมาณร้อยต้นนะพี่กบปลูกถามว่าเราปลูกทุเรียนร้อยต้นเพื่อนๆถ้า ท่านปลูกทุเรียนประมาณนี้นะครับ สิ่งหนึ่งที่ท่านต้องทำต่อเลยกับยุคแบบนี้ กับความเปลี่ยนแปลงของตลาดโลกตลาดทุเรียนแบบนี้จีนเป็นแบบนี้เงื่อนไขเป็นแบบนี้ ไม้ เอ่อ ผลนะเมืองร้อนก็มีหลากหลายทุเรียนก็เป็นหนึ่งในนั้นแล้วประเทศที่ปลูกทุเรียนตอนนี้เราโกหกตัวเองไม่ได้เราต้องรับรู้ว่า มันมีประเทศในโซนตะวันออกเฉียงใต้นะนะครับเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะปลูกทุเรียนกันเยอะมาก นะอันนี้เรา คงไม่มีใครอ่ะ เถียงพี่กบนะอ่าเรา เราอย่าโกหกตัวเองเราอย่า อย่า พูดปลอบใจตัวเองอย่างเดียวนะครับ เราต้องมาพูดเรื่องจริงว่าถ้าอย่างนั้นนะครับเราควร จะเริ่มต้นยังไงเราปลูกทุเรียนแล้วอ่ะ พี่กบแนะนำเลยครับ เพื่อนๆต้อง เริ่มสร้างคอนเทนต์ของตัวเองนะเริ่มสร้างคลิปของตัวเองเอ่อไม่ว่าจะลงสื่อไหนก็ได้นะครับ ถ่ายทอดเรื่องราวเหล่านั้นแล้วก็เพื่อนๆหา พันธมิตรหาคู่ค้า คู่ค้าคือใครครับ เปิดออกไปหาคู่ค้าชาว พี่น้องอยู่ต่างจังหวัดโดยเฉพาะทางอีสานตลาดใหญ่มากทางภาคเหนือตลาดใหญ่มากนะภาคกลางตลาดใหญ่มาก นะครับ ผมมีทุเรียนแค่ร้อยต้นน่ะ จะขายทุเรียนในประเทศไทยให้กับคนในเมืองไทยกินน่ะ จริงๆแล้วครับ ถ้าเรา ตั้งใจนะครับถ้าเรา มีความเชื่อว่าทุเรียนแค่ร้อยต้นเนี่ยอย่างของพี่กบแค่ประมาณสักร้อยต้นนะ เราจะทำการตลาดยังไง เราหา partner เราหาคู่ค้าครับเพื่อนๆ คู่ค้าคือใครครับพ่อค้าต่างจังหวัดครับ พ่อค้าต่างจังหวัดเนี่ยเขาอยากได้ทุเรียนไปขายบ้านเขามากพี่กบบ้านเดิมอยู่สุรินทร์นะครับ ไปสุรินทร์โอ้ไปหาแผงทุเรียนที่มีคุณภาพที่น่าเชื่อถือมีน้อยมากนะครับไปอุดร ไปหานะครับแผงทุเรียนไปหา คนที่เขา มีความคือเขาทำการตลาดเรื่องทุเรียนน้อยมากนะครับ มีไม่กี่เจ้านะมีแผงใหญ่ๆเท่านั้นเอง นะแต่เพื่อนๆเชื่อไหมว่าคนต่างจังหวัดคนสุรินทร์คนขอนแก่นอุดรเชียงใหม่เชียงราย ผมว่านะ เขาก็อยากกินทุเรียน แต่ประเด็นประเด็นนะครับ ทุกวันนี้เขาไม่ค่อยไว้ใจทุเรียน นะเขาไม่ค่อยกล้าไว้ใจเลยว่าตัดไปกินซื้อไปกินแล้วมันจะอร่อยไหมนะครับทุเรียนเจอทุเรียนตัดไม่แก่จัดนะทุเรียนเตรียมส่งออกนะครับโดนคัดออกจากส่งออกจากไปจีนอย่างเงี้ยเราเองเนี่ยนะครับโอ้โหเราเนี่ยนะ คือของว่าสวยแล้วฮะแต่สวยตัดแก่จัดก็ไม่ได้นะตัดแก่จัดส่งจีนน่ะ มันก็จะไปเน่าเพราะมันเดินทางระยะเวลาการเดินทางไปไปจีนนะครับมัน มันนานนะครับเพราะนั้นเอาแก่จัดไปก็ไม่ดี นะฮะ อ่ามันเนื้อก็ไม่อร่อยอะทุเรียนต่อให้เป็นทุเรียนสวยนะผิวสวยภูสวยแค่ไหนอะท่านท่านเนื้อไม่แก่เต็มที่นะก็ไม่อร่อยนะครับคนจีนก็กินทุเรียนตอนนี้เขาฉลาดขึ้นเขาก็อยากกินทุเรียนที่อร่อยขึ้น ถ้างั้นเขาก็ต้องหันมาหาทุเรียนที่ตัดแก่จัดขึ้น ประเทศไหนที่ส่งทุเรียนแก่จัดให้เขาได้นะฮะแล้วก็ยังมีความไม่เสียไม่เน่าไม่เสียเนี่ยเขาก็จะหันไปบริโภคทุเรียนประเทศนั้น จริงๆนะครับผมวิเคราะห์เนี่ยไม่ไม่ คนจีนเขาก็ฉลาดเขาอยากกินนะครับ อยากกินทุเรียนที่อร่อยนะครับแก่จัด อ่านะฮะเพราะนั้นของเราถ้าเราไม่ส่งทุเรียนแช่แข็งนะฮะเราเราก็ อาจจะแพ้บางประเทศที่มีชายแดนติดไทยนะครับ อาจจะแพ้นะครับ เพราะว่าอะไรคนจีนอยากกินทุเรียนแก่จัดเหมือนกัน ทีนี้เราเองฮะส่วนใหญ่นะฮะเราผ่านใครครับ ผ่านลงลงเนี่ยตอนนี้เป็นใครครับลงเป็นคนจีนทั้งนั้น นะครับแล้วมาทำปู้ยี่ปู้ยำนะครับ เขามาทำปู้ยี่ปู้ยำทุเรียนไทยยังไงนะตัดทำเสียนะไอ้ไหนคัดออกตัดแล้ว เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ตัดแล้วนะครับแล้วไม่ได้ผลก็คัดตีกลับตีตกนะตกไซส์ก็มาขายในเมืองไทยทุเรียนตัดไม่แก่มันก็ไม่อร่อยนะ ความเชื่อของผู้บริโภคคนไทยก็ มีความเชื่อว่า ไม่อร่อยไม่ค่อยไว้ใจนะครับ แล้วก็อีกอย่างก็คือเหมือนว่า คนไทยนะฮะได้กินของตกเกรดทั้งนั้นนะครับ คนเขาจะเชื่อมั่นแบบนี้นะครับเขาก็เลยไม่ค่อยสนใจเรื่องการบริโภคทุเรียนการกินทุเรียนหรอก เพราะว่ายังไงก็ได้ทุเรียนเขาอยู่นะอยู่อุดรขอนแก่นนะเขาไม่ได้อยู่ตรงนี้เขาไม่ค่อยกล้าซื้อนะครับแล้วก็แพงนะครับตกไซส์ก็แพงเราขายแพงนะฮะเพราะอะไรฮะเพราะเราขายจีนได้ราคาแพงเราจะมาขายเนื้อเมืองไทยถูกทำไม เขานะชาวสวนก็ขายแพงได้โอกาสก็โอเคนะฮะเราขายลงดีกว่าแต่วันนี้วิกฤตแบบนี้เกิดเหตุการณ์ นะ Basic Yellow ทู แบบนี้ มันต้องคิดใหม่เพื่อนครับ มันต้องคิดใหม่แล้วเราจะหันมาทำตลาดยังไง วันนี้นะ ผมว่าผู้รอคอยกินทุเรียนอร่อยในประเทศไทยยังมีเยอะ ยังมีเยอะมากเลยแต่ทำยังไงให้ทุเรียนของเราครับ นะฮะไปถึงมือเขาได้ สิ่งที่จะทำได้ดีที่สุดนะเพื่อนๆหา partner ครับหาคู่ค้าที่อยู่จังหวัดนั้นๆหาสักสองสามเจ้า เพื่อนๆเปิดรับเลยครับ เออเราก็อาจจะหาเยอะเลยครับเราคัดไปเรื่อยใครที่ทำการค้ากับเราแบบโอเคไว้วางใจได้อะไรต่างๆนะ เขามาเอา ทุเรียนจากสวนเราที่มีคุณภาพที่เราเองเป็นชาวสวนเราต้องไม่ตัดทุเรียนอ่อนเพราะอะไรฮะเพราะเราขายให้กับคนที่เราไว้ใจคนที่เป็นพ่อค้าดีลกับเราประจำ มันจะต้องรู้จักกันมันต้องมีความคุ้นเคยกัน แล้วเราจะขายทุเรียนตัดทุเรียนอ่อนให้เขาก็ไม่ได้เพราะอะไรฮะ เพราะมันเป็นผู้ค้าเป็นคู่ค้าเป็น partner กันเรามาเป็น partner ต้องมีความไว้ใจซึ่งกันและกันเพราะฉะนั้นชาวสวนก็จะตัดทุเรียนแก่ ให้กับ คู่ค้าเราซึ่งเป็นพ่อค้าต่างจังหวัดนะฮะที่เราดิวสักสองสามเจ้าหรือสี่ห้าเจ้าแล้วแต่ครับ เมื่อ เอ่อทุกคนนะครับทำหน้าที่ของตัวเองนะชาวสวนตัดทุเรียนแก่ดูแลทุเรียนให้ดีนะราคาก็ไม่ต้องไปแพงมากนะครับเราอยู่ได้พ่อค้าที่มาจากต่างจังหวัดเขาอยู่ได้นะครับเขาไปขายได้กำไรผู้บริโภคได้กินของเอ่อเขาเรียกว่า ของคุณภาพดีทุเรียนแก่ทุเรียนแก่นะเพื่อนๆครับไม่ว่าทุเรียนจังหวัดไหนอร่อยหมดถ้าแก่จัดนะพี่กบการันตีได้เลยนะไม่มีหรอกว่าทุเรียน เอ่อ สุรินทร์ไม่อร่อยทุเรียนเชียงรายไม่อร่อยทุเรียนเอ่อหนองบัวลำพูไม่อร่อยทุเรียนบึงกาฬไม่อร่อยถ้าแก่นะมันอร่อยทุก ทุกจังหวัดเลยนะครับ เออบางจังหวัดทางอีสานเนี่ยเขาไม่ต้องขายลงเลยนะเขาขายให้ชาวบ้านเขายัง ไม่พอขายเลยเพราะอะไรเขาขายทุเรียนแก่จัดนะครับบางคนมีทุเรียนอ่าสิบยี่สิบต้นเขาดูแลดีๆนะเขาขายลูกโอ้โหโลเป็นสองร้อยเลยนะฮะ แต่วันนี้นะครับใครที่ดูพี่กบเนี่ยวันนี้เราต้องหันมาหาตลาดในเมืองไทยนะครับแล้วหาคู่ค้าครับทำงานหนักเพิ่มขึ้นครับจับจองพ่อค้าต่างจังหวัดไว้สัก สี่ห้าท่านนะครับเพื่อนๆให้โอกาสเขานะครับอยากจะบอกนะพ่อค้าต่างจังหวัดที่กำลังมองหาจะขายอะไรดี ดูคลิปพี่กบแล้วนะ ผมว่าค้าทุเรียนนะครับกับชาวสวนที่มีคุณธรรมเพื่อนๆได้ทุเรียนไปจำหน่ายให้ผู้บริโภคอย่างมีคุณธรรมแน่นอนอย่างมีคุณภาพแน่นอน นะครับ นะฮะเพราะนั้นใครที่ติดตามพี่กบนะฮะพี่กบเองก็ นะครับ ส่งเสริมเรื่องนี้และพูดเรื่องนี้เพราะนั้นใครที่ดูพี่กบนะครับ อ่าอันนี้คือผมว่าพี่กบอาจจะช่วยคนสวนทุเรียนได้ไม่ทั่วประเทศหรอกครับแต่เอาที่คนที่เห็นด้วยเท่านั้นมันมีหลายคนอาจจะไม่ได้ดูคลิปอาจจะไม่ได้สนใจอาจจะไม่เห็นด้วยกับพี่กบนะ ก็ไม่เป็นไรครับแต่พี่กบกำลังบอกคนที่เห็นด้วยเท่านั้นครับคนที่กำลังมองหาตลาดใหม่ๆตลาดใหม่ๆตลาดที่ไหนตลาดเมืองไทยนี่แหละนะครับมีทุเรียนแค่ร้อยต้นอย่าไปเดือดร้อนอะไรครับมีทุเรียนสองร้อยต้นอย่าไปเดือดร้อนอะไรถ้าเรามีตลาดในเมืองไทยของเรา มีพ่อค้าต่างจังหวัดที่ไว้ใจ นะครับ อ่าพ่อค้าต่างจังหวัดที่ไว้ใจเราไม่รู้เราอยู่ตรงไหนครับท่านเปิดออกมาเปิดตัวออกมาครับ อ่าทั้งชาวสวนทุเรียนทั้งพ่อค้านะครับพ่อค้าคนไหนที่กำลังมองหาอยากจะเอาทุเรียนไปขายในพื้นที่ของท่านนะเพราะผมเชื่อว่า ท่านเท่านั้นรู้จักลูกค้าของท่านดีในโซนจังหวัดของท่านพี่กบไม่รู้จักหรอกครับว่าพฤติกรรมการบริโภคหรือ ลูกค้าของท่านอยู่ตรงไหนยังไงแต่ผมว่าพ่อค้าต่างจังหวัดเนี่ยเขาจะรู้ดี อ่านะฮะหนึ่งอำเภอมีหนึ่งคนเนี่ยนะครับโอ้โหทุเรียนนะฮะ ต่อให้มีเป็นตันก็ไม่พอขาย จริงๆฮะห้าตันยังไม่พอขายเลยอำเภอหนึ่งนะครับ เนี่ยฮะแบบนี้นะนี่คืออันนี้เราพูดถึงเราทำกันเองนะแต่ถ้าภาครัฐฟังพี่กบแล้วเข้าใจไอเดียอย่างนี้ จังหวัดนั้นๆสร้างอาชีพพ่อค้าต่างจังหวัดสิครับ ต้องสร้างอาชีพพ่อค้าทุเรียนต่างจังหวัดนะฮะ เปิดสอนหลักสูตรเลยครับอยากขายทุเรียนให้มาลงทะเบียนแล้วก็ นะหน่วยงานของรัฐหรือราชการส่งเสริมเงินทุนก็ได้ส่งเสริมความรู้อะไรบ้างนะฮะให้เขารู้และให้เขามารับทุเรียนจาก ภาคตะวันออกจากภาคใต้หรือในแหล่งปลูกทุเรียนอื่นๆเอาไปทำตลาดสร้างรายได้นะครับเราปล่อยให้จีนกอบโกยไปเยอะแล้วนะเพื่อน เราปล่อยให้ประเทศจีนกอบโกยนะครับพ่อค้าหรือลงเนี่ยโหมันเอาทุเรียนเราโลละร้อยนะสองร้อยอย่างมากนะครับ เขาไปขายพันห้าไปขายสองพันนะแล้วส่วนต่างตรงนั้นนะครับใครได้ครับ คนไทยเราได้น้อยมากเลยเกษตรกรเราได้น้อยมากอะหลงไทยไม่มีแล้วหายากนะครับไม่ต้องพูดถึง แล้วใครได้ส่วนต่างตรงนั้นเขาไปขายแพงๆหลงจีน วันนี้เราฮะไม่จำเป็นต้องไปง้อนะครับใครที่ฟังพี่กบอยู่นะเราหันมาสร้าง การตลาดของตัวเองเลยนะครับ อ่าอาจจะจับมือพี่กบก็ได้พี่กบยินดีนะโปรโมทให้ยินดีเชียร์ให้นะครับ อันตรงนี้ก็ยังยังมีกำลังที่จะทำอยู่นะครับ อ่าใครอยากจะ เหมือน หานะครับพ่อค้า ต่างจังหวัด พ่อค้าท้องถิ่น นะครับในที่อื่นๆนะครับมาดิว มาเป็น partner มาเป็นคู่ค้ามาเป็นพันธมิตร นะฮะเราสร้างฮะ แค่เหนื่อยปีแรกสองปีแรกนะพอระบบมันเดินนะไว้ใจกันพ่อค้าก็ทุกคนก็โอเคเข้าใจกันเราอย่าไปเอาเปรียบกันสำคัญเลย ทำธุรกิจนั้นนะถ้าอยู่ยั่งยืนนะต้องอย่าไปเอาเปรียบเขา ถ้าเพื่อนๆเห็นแก่ตัวเห็นแก่ได้นะวันหนึ่งนะ นะครับ มันจะระบบ สิ่งเหล่านี้มันจะ แก้มันเองนะครับถ้าเราไว้ใจซึ่งกันเราช่วยเหลือกันเราสร้างด้วยกันมาเราอย่าไปเอาเปรียบกันนะครับ เออผลประโยชน์ของเราก็คือของเราผลประโยชน์ของเขาก็ปล่อยให้เป็นเอ่อเขาได้ไปนะครับอย่าไปเบียดบังผลประโยชน์ของคนอื่นนะครับอาจจะเบียดบังแบบไกลๆอาจจะเบียดบังแบบเอ่อมันไม่ตรงๆอ่ะแต่ว่าทางอ้อมก็มีนะครับซึ่ง นะพี่กบเจอเยอะนะเจอเยอะมากนะพวกแบบนี้นะครับ อ่าก็เนี่ยแหละก็คือแนะนำเพื่อนๆนะว่าถ้าเรามีความซื่อสัตย์มีความจริงใจมีความโปร่งใสซึ่งกันและกันนะครับ ไม่ยากนะฮะเราอย่าไปรอเอ่อโหที่คนจีนยังไงก็ได้นะเรายอมกันหมด แต่ที่พวกเราคนไทยกันเองนะบางทีนะครับเราไม่ช่วยกันนะครับ เออจีนเอาส่วนต่างโลหนึ่งนะฮะเขาไปขายจีนนะโลละร้อยไปโลละพันโลละสองพันทุเรียน แต่ซื้อคนไทยแค่โลละร้อย ร้อยห้าสิบ เห็นไหม ใครได้เงินในส่วนนั้นเยอะกว่าคนจีนที่เป็นลงเนี่ยเขาได้เยอะกว่า แล้วถ้าเราไม่ขยับไม่ลุก มาปรับเปลี่ยนตัวเองนะฮะเรื่องนี้นะครับปลูกได้ อย่าลืมนะฝึกทำการตลาดด้วย ฝึกการทำตลาดหาพ่อค้าหาคู่ค้าต่างจังหวัดหาคู่ค้าหาพ่อค้า ท้องถิ่น มาดิวแล้วก็ให้เขาไปทำตลาดให้เขาอยู่ได้ด้วยให้พ่อค้าอยู่ได้กันราคาให้เขาอยู่ได้นะครับ คนกินอยู่ได้คนกินพอใจ happy ทุเรียนในเมืองไทยวิ่งในเมืองไทยวิ่งวันเดียวก็ถึงสองวันก็ถึงแล้วนะครับกระจายสินค้าสองวันก็ถึงได้กินถึงผู้ถึงมือผู้บริโภคนะทุเรียนแก่จัด ยังไม่เน่าไม่เสียนะครับไม่เสี่ยงไม่ต้องส่งออกไม่ต้องเสียเวลานะครับเพื่อนๆหาคู่ค้าสองสามเจ้าสี่ห้าเจ้าถ้าใครยังหาไม่ได้อะไรยังไงนะครับ ต้องการให้พี่กบช่วยนะครับ อ่าพี่กบก็ยินดีนะฮะอาจจะอ่าลองดูนะอยู่ไกลไม่ไกลอะไรต่างๆพี่กบจะประชาสัมพันธ์ให้นะครับเพื่อนๆ ก็วันนี้นะพี่กบบอกเทคนิคนะฮะง่ายๆตรงนี้นะครับถ้าท่านรอแต่ยืมจมูกลงหายใจ วันหนึ่งท่านจะไม่มีจมูกหายใจนะครับ อ่ามันจะเป็นจมูกของคนอื่นวันนี้เราต้องลุกมานะครับ ลุกมาหายใจด้วยจมูกตัวเองนะครับโดยปลูกแล้วการค้าการตลาดยุคนี้มันไม่ยากแล้วนะครับเพื่อน มันไม่ยากเลยยุคนี้มันเป็นยุคที่มีโซเชียลมีสื่อนะครับขอให้ท่านทำคุณภาพให้ได้นะครับขอให้ท่านทำคุณภาพทุเรียนให้ได้นะ แล้วท่านจะนะครับได้ นะครับตลาด ครอบครองตลาดก่อนใคร ตลาดเมืองไทยก็ไม่แพ้ใครนะครับ ที่เหลือนะครับ เราค่อยส่งออกก็ได้นะครับแต่เราอย่าอาศัยตลาดต่างประเทศอย่างเดียวนะครับผมเชื่อว่าคนที่ดูคลิปพี่กบนี้นะฮะไม่ใช่ว่าจะดูทุกคนแล้วก็ไม่ใช่ว่าจะเชื่อทุกคนเอาคนที่เห็นด้วยกับพี่กบนะแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ ผมว่านะฮะคนที่เชื่อพี่กบหรือมองเห็นโอกาสแบบพี่กบเนี้ยแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ ผมว่าท่านรอดแน่นอน ท่านไม่ต้องไปยืมจมูกนะหลงพ่อค้าจีนนะครับบางท่านอาจจะมีเยอะนะบอกว่าเยอะแค่ไหนอะ ร้อยตันเหรอครับร้อยตันขายในเมืองไทยก็ได้นะถ้าท่านทำดีๆจัดการดีๆหาพ่อค้าร้อยคน ร้อยตันหาพ่อค้าแค่ห้าสิบคนร้อยตันหาพ่อค้าแค่สิบคนคนละรับผิดชอบคนละสิบตันขายในเมืองไทยนะครับในท้องถิ่นของเขาชุมชนของเขาอย่าไปคิดเขาแพงเกินไปนะครับ เราก็นะซื่อสัตย์ต่อกันนะผู้ ปลูกเจ้าของสวนก็ สนใจเรื่องทุเรียนของเราให้มีคุณภาพต้องรู้วัน ติดดอกวันไหนวันแก่จัดวันไหนต้องนับวันให้ดีนะครับเราจะเราจะทำงานง่ายแล้วก็เราก็ไม่ต้องอาศัยนะครับ คนอื่นนะตัดเองก็ได้นะครับจ้างคนตัดก็ได้นะครับเราได้ของดีฮะ คนที่เป็นพ่อค้าสบายใจผู้บริโภคซื้อทุเรียนนี้ถูกใจนะครับอร่อยแล้ว อร่อยอีกนะครับซื้ออีกนะครับไว้ใจ ทุกอย่าง มันก็มาลงที่ความไว้วางใจ สำคัญที่สุดนะ ของทุกอย่าง ต้องมีคุณภาพ นะแล้วก็เพื่อนๆต้องคิดเลยนะว่าวันนี้เรารอ การตลาด อาศัยจมูก พ่อค้าจีนอย่างเดียวไม่ได้แล้วนะครับ คนไทยเยอะแยะเลยยังไม่ได้กินทุเรียน นะครับอยากกินทั้งปีเลยทุเรียนนะจริงๆนะแต่ว่าไม่ค่อยไว้ใจครับทุเรียนที่ได้ทุกวันนี้นะครับ คือ ผมเองก็เจอบ่อยนะครับ ไม่ไม่อร่อยนะครับ ถูกทุเรียนคัดออกมานะฮะทำยังไงให้เอาทุเรียนคุณภาพแก่จัดขายในเมืองไทยให้คนไทยได้กินบ้าง นะราคาโลละร้อยโลละสองร้อยผมว่าคนไทยก็ยังกล้าซื้อกิน อ่าตรงนี้อาจจะ ได้ผลไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะฮะแนวคิดพี่กบนะครับ แต่ว่าถ้าทำอย่างเป็นระบบนะ รัฐบาลมาสนับสนุน การตลาดแบบนี้อย่างเป็นระบบผมว่าถ้าคนไทย ทุกคนได้บริโภคทุเรียนนะครับ เราจะทำให้แค่คนละหนึ่งลูกนะ แค่คนละหนึ่งลูกนะครับ เราก็ ทำให้ทุเรียนนะ นะครับตลาดทุเรียนเราเนี่ย เรียกว่าช่วยตลาดช่วยการตลาดทุเรียนได้หนึ่งในประมาณเกือบ หนึ่งในสี่เลยนะครับแค่คนไทยหกสิบล้านคนนะครับหกสิบล้านคนก็หกสิบล้านลูกนะครับ ทุเรียนไทยปีหนึ่งหนึ่งเนี่ย มีทุเรียนจากการพี่กบกะคร่าวๆเนี่ยนะครับถ้าเจ็ด เจ็ดแสนตันก็อยู่ประมาณเกือบสามร้อยลูกนะฮะเฉลี่ยลูกละสามโล สามร้อยล้านลูกนะครับ แค่หกสิบคนบริโภคทุเรียนปีหนึ่งคนละหนึ่งลูกนะครับปีหนึ่งนะฮะหนึ่งลูก นะฮะผมว่าหกสิบล้านคนก็ช่วยตลาดบ้านเราได้เยอะนะฮะเพราะนั้นวันนี้นะครับพี่กบทำสื่อเรื่องนี้นะฮะอาจจะนะฮะส่งไปถึงเพื่อนๆนะได้รับรู้แล้วก็ได้เป็นไกด์ไลน์เป็นแนวทางแค่ไหนอย่างไรนะสำหรับคนที่มีทุเรียนนะเจ็ดแปดสิบต้นอย่างพี่กบร้อยต้นไม่เกินร้อยเนี่ยนะครับ นะฮะ ไม่ยากหรอกครับหาคู่ค้าแค่คนเดียวในอำเภอนั้นๆแค่จับแค่คนเดียวก็อยู่ได้แล้วเขาวิ่งนะฮะสองสามเที่ยวก็หมดแล้วนะครับ เออนะฮะหรืออาจจะหาสักสองสามคนก็ได้แล้วแต่นะครับเขาวิ่งอ่าจังหวัดละคนจังหวัดละคนจังหวัดละคนทุเรียนแค่ร้อยต้นนะแป๊บเดียวหมดนะครับแต่เพื่อนๆต้องไว้ใจกันต้องรักษามาตรฐานความซื่อสัตย์กันอย่าไปทำชาวสวนก็อย่าไปนะฮะ ทำทุเรียนไม่มีคุณภาพ พ่อค้าก็นะ มีความซื่อสัตย์นะครับ อย่าไปหลอกลวงอย่าไปเอาเปรียบผู้บริโภค นะฮะยังไงผู้บริโภคเนี่ยคือ เป็นฐานล่างที่สุดแล้วเขาต้องจ่ายเพราะนั้นเขาจ่ายเขาจะต้องได้เงินเออเขาเขาจะต้องได้ทุเรียนที่มีคุณภาพ นะฮะถ้าเขาจ่ายแล้วนะเขาได้ทุเรียนคุณภาพนะอย่าว่าแต่โลละร้อยโลละสองร้อยเลยบางคนจ่ายโลละพันก็จ่าย จริงๆนะฮะเราปอกทุเรียนยังไงเราขายทุเรียนยังไงเราแกะยังไงเราขายแบบไหนเทคนิคการขายฝากเพื่อนๆเข้าไปดูคลิปที่พี่กบเคยคุยกับพี่เจิดไว้ก่อนหน้านี้นะครับเข้าไปดูนะฮะมันมีหลายอย่างเลยนะแล้วพี่กบจะคุยเรื่องนี้เพิ่มขึ้นนะครับการตลาดทุเรียนนะครับมันเริ่มต้นที่ชาวสวน เป็นพ่อค้าได้ชาวสวนเป็นพ่อค้าชาวสวนใช้สื่อใช้โซเชียลเป็นนักประชาสัมพันธ์ทุเรียนตัวเองเราปลูกแล้วเราเป็นนักประชาสัมพันธ์ทุเรียนตัวเรานะฮะอย่ารอรัฐบาลเลยนะครับเขาอาจจะไม่ทุกข์ร้อนกับเราหรอกนะครับเพราะเขามามาเขาก็ไป นะฮะแต่ หัวใจส่วนใหญ่นะคือพวกเราเนี่ยแหละนะชาวสวนนั่นแหละเราต้องช่วยกันเองนะครับวันนี้ก็ขอยุติคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับแล้วพบกันในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ